ครับ ก็
ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
ครับวันนี้ผมมาศาลตามที่ศาลนัดนะครับ เนื่องจากผมได้ครั้งที่แล้วผมไม่ได้มาด้วยตัวเองวันนี้ผมก็เลยมายืนยัน ด้วยตัวเองครับว่าผม ไม่ไกล่เกลี่ยนะครับ ในเรื่องที่ผมได้ฟ้องพลตำรวจโท สุรเชษฐ์หักพานเป็นจำเลย เรื่องที่เขาฟ้องเท็จและเบิกความเท็จ เมื่อ เป็นเรื่องที่ครั้งเมื่อปี 2554 ที่เขาถูกร้องเรียนเรื่องส่วยคาราโอเกะที่นครพนมนะครับแล้วเขาโดนตั้งกรรมการวินัย วินัยนะครับแล้วก็ทาง โดยพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีตอนนั้นนะครับ ตั้งสั่งให้เจรตั้งคณะกรรมการ ทางวินัย หลังจากนั้นวันที่ 12 กรกฎาคม 2554 เขาก็ฟ้องพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีกับคณะกรรมการแล้วก็มีฟ้องผมเข้าไปด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ในคดีไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่คู่ขัดแย้งไม่ได้เป็นอะไรเลยครับก็ มีการนำพยานหลักฐานที่ เป็นไม่จริงนะครับเข้าไปฟ้องแล้วก็มีการเบิกความเท็จด้วยนะครับ ผมในช่วงรอบเวลา 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ สู้คดีแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมอย่างยากลำบากนะครับ มีการ ผมมาถูกกลั่นแกล้งแต่งตั้งยกย้ายไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็ได้รับทางครอบครัวผมแล้วก็ตัวผมได้รับความเดือดร้อนทุก สาหัสนะครับแล้วก็ เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ถูก คิดว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ ในเรื่อง สุดท้ายนะครับเรื่องที่ข้อเท็จจริงความจริงก็คือความจริงได้ปรากฏต่อ สาธารณชนว่า สิ่งที่เขาฟ้องไปตอนปี 2554 นั้น ศาลก็ได้ยกในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับทั้ง ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ก็ยกหมดนะครับ ในส่วนที่เป็นคดี เรื่องวินัยนะครับที่เขามีการ เอาเรื่องวินัยที่มีการยุติไปแล้วนำมาแต่งตั้งซ้ำซ้อนกันหลายๆครั้ง นั้นก็ยุติไปเช่นกันนะครับ ผมก็เลยมีการให้ทนายเข้ามาทำการคัดคำฟ้องที่เขาฟ้องตอนปี 54 เนี่ยครับแล้วปรากฏว่าพบว่ามี เรื่องเท็จแล้วก็มีการเบิกความเท็จครับผมก็เลยเอามาฟ้อง ศาล เขาก็ให้ความเป็นธรรมโดย เมื่อฟังคำไต่สวนคำที่ผมเบิกความในวันไต่สวนผมนะครับศาลก็รับเป็นคดีให้ผมนะครับ สิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้คือผมอยากจะเห็นความยุติธรรมอยากจะให้ผู้กระทำผิด คือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานจำเลยได้รับโทษตามกฎหมายนะครับเพื่อเป็น เอาเป็นบรรทัดฐานของสังคมไม่ให้เป็นใครเอามาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเป็น บรรทัดฐานที่ดีให้กับสังคมนี้นะครับ ผม มีความคาดหวังและมีความเชื่อมั่นในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรมนะครับว่าซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผมนะครับ ว่าจะให้ ความเป็นธรรมกับผมคืนความเป็นธรรมกับผมและครอบครัวครับ